เสียไปประมาณล้านกว่าใช่ไหม
แค่นั้นค่ะ แค่นั้นเลย
25 ล้านทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินที่เรากู้มาอะไรด้วยไหมหรือเป็นเงินจากการทำธุรกิจอย่างเดียว
เป็นเงินจากการทำธุรกิจอย่างเดียวค่ะ
ก็เริ่มบางคนไปรับงานออนไลน์มาโปรโมทโปรโมทและเราฐานะที่เราประสบความสำเร็จในในโซเชียลเนี้ยอยากจะเตือนสติหรือว่าอยากจะบอกอะไรคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนอื่นไหมการรับเว็บพนันมันเป็นยังไงบ้าง
คือเงินมันมาง่ายอะค่ะ เงินมันง่ายมันไว ดังนั้นคือความโลภเรามันมีทุกคนได้ก็ยังมีความโลภเลย ถ้าเราถ้าได้มีความโลภได้คงไม่เข้าไปวงการการพนันแบบนี้ค่ะ ดังนั้นก็คือสิ่งนี้มันเป็นเงินร้อนแล้วก็มันเป็นเงินที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่ามันสกปรกอะเนาะ เพราะว่าถ้ามันไม่สกปรกมันไม่ทำให้ชีวิตเราล่มจมอย่างนี้หรอกค่ะ ดังนั้นก็คืออยากให้ทุกคนตระหนักตระหนักถึงระยะยาวอนาคตมากกว่า อืม
ช่วยขยายนิดหนึ่งครับไอ้ตรงที่บอกมีคนติดต่อมา เพื่อที่จะให้ช่วยโฆษณาสิบล้านสามล้านอะไรเงี้ยฮะลักษณะ
เป็นแค่ติดต่องานค่ะ เป็นการติดต่องานเฉยๆค่ะ ติดต่องานแล้วแบบว่ารับรับโปรโมทเกมไหมอะไรอย่างนี้ เป็นเกมยิงปลาอะไรพวกนี้ค่ะ คือเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นการพนัน ซึ่งเราไม่เคยรับอยู่แล้ว แม้แต่ครั้งเดียวในการโปรโมท ดังนั้นคือเจตนาครั้งนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาคือเจตนาหนูคือแค่อยากจะบอกว่าหนูประสบปัญหาแล้วเกิดความผิดพลาดขึ้นมา แล้วหนูไม่สามารถแบบว่าไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้ตอนนั้น เลยก็เลยเอามาบอกทุกคนด้วยเจตนาที่ดีแล้วอย่าอย่าไปแบบมาเป็นเหมือนหนูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคยถูกเสนอถึงสิบล้านเลยครับ
มีค่ะ มีค่ะ
มีมีมากกว่านั้น
ไม่มีมากสุดแค่นั้นเป็นเหมาแบบเหมาอะไรอย่างนี้
อันที่เราเล่นเนี่ยเราถูกชักชวนใครชักชวนไปเล่นหรือว่าไปเล่นเอง
เล่นเองค่ะ
เราเจอเว็บพนันจากไหนคะ เรา search เล่นโซเชียล
search คือเวลาเสียจากที่หนึ่งมันอยากจะยกจากที่หนึ่งอะค่ะ ก็เลย search แค่นั้นเลยเพราะคือแค่ search มันก็ขึ้นแล้วอะพี่ๆทุกคนวันเนี้ยเราก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราเราเข้าถึงเว็บการพนันได้ง่ายมากๆณปัจจุบัน
คือเว็บมันเยอะแล้วทำไมถึงเลือกเว็บบางเว็บที่เราเข้าไปเล่น ดูจากอะไรยังไง
ไม่รู้มัน ไม่รู้ว่ามันใหญ่อะค่ะอันเนี้ย
เล่นอยู่กี่เว็บครับขอทราบตัวเลข
เว็บเดียว
เว็บเดียวเลยอืม
ใช่ รู้จักแค่นั้นแล้วก็น้อยมาก
ที่โดนไปเยอะๆนี่คือเจ้านี้เอาไปคนเดียวเลย
ไม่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 ค่ะ ส่วนใหญ่เล่นที่คาสิโน
ที่บอก
อ๋อ
คาสิโน
ยี่สิบยี่สิบห้าล้านที่เคยเล่นที่คาสิโนที่ลอนดอนกับกัมพูชาใช่ไหมคะ
คาสิโนค่ะ ใช่จริง ๆ อาจจะไม่แบบไปกลับมั้งคะอาจจะไม่คือจริงๆอาจจะไม่ถึงเท่าหนูอะพูดด้วยความเร็วอะค่ะ
อันนี้คือรวมๆแล้วใช่ไหมที่ตลอดเวลาที่เล่นมาใช่ไหมยี่ห้า
รวมๆใช่ค่ะ
ในส่วนของที่เป็นออนไลน์นี่เสียไปประมาณเท่าไหร่
อ่า
ออนไลน์นิดเดียว
ประมาณ
หลักแสน
ล้าน
อ๋อล้าน
หลักล้านคือหนูกำลังตอนที่หนูเล่าอะหนูเล่าถึงตอนที่หนูเสียที่คาสิโน
อืม ล้านกว่าบาทนี่เหรอ
แล้วหนูไปยกกับบอลแค่ช่วงนั้นเลย
อืม
แล้วคนก็ไปตีว่าหนูอะแทงบอลแม่
อืม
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 หนูว่าเล่นเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนใหญ่เว็บไม่รู้อยู่แล้วว่าเราเล่นไม่สู้อยู่แล้วดังนั้นคือเรามีตังค์เราก็เดินไปเลยคาสิโน
อ๋อเข้าใจ
อะ
ตอนนี้เข็ดไหมกับการพนัน
เข็ดแล้วค่ะ คือกว่าจะฟื้นขึ้นมาพูดได้แบบคือนอนเป็นผักอยู่เป็นเดือนเลยค่ะนี่เป็นผักอยู่หลายวันคือ คือค่อนข้างที่จะแบบว่าชีวิตแบบไม่เคยไม่เคยแบบดิ่งขนาดเนี้ยค่ะ
แย่ยังไงคะขนาดนั้นช่วง
แย่ก็คือคิดสั้นค่ะ
เสียดาย
คิดสั้นแล้วก็ ไม่มีเรี่ยวแรงในการทำงานหมด passion แล้วก็ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว รู้สึกว่าตัวเองเดินผิดพลาด ไม่ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญคือทะเลาะกับครอบครัวทะเลาะกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันมันเสียหายเยอะมากๆค่ะ
ตอนนี้ผมคิดว่ามีหลายคนอาจจะย้อนกลับไปเป็นเหมือนตอนที่เส้นด้ายเป็นอยู่เดือนหนึ่งอะไรที่ทำให้เราผ่านตรงนั้นได้พอบอกเขาหน่อย
อะไรก็คือคือคือกำลังใจด้วยค่ะ แล้วก็คือพ่อแม่พ่อแม่ค่ะนึกถึงหน้าพ่อคุณพ่อคุณแม่ที่แบบเคยลำบากมาแล้วเจออ่ะปล่อยแล้วถ้าเกิดเราปล่อยให้เป็นอย่างนี้เขาก็ยังจะกลับไปลำบากอีกเหมือนเดิมหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมีพลังลุกขึ้นมาแบบว่าสู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เราเริ่มเล่นพนันออนไลน์นี่เราเริ่มตั้งแต่ช่วงไหนเมื่อไหร่
โควิดค่ะ ช่วงช่วงโควิดปลายๆเพราะมันว่างอะค่ะ
ที่เป็นเว็บ
ไม่ได้ทำอะไรก็เลยแบบว่า ตอนช่วงไปต่างประเทศ คือแฟนเราก็แบบไปดูบอลอะไรอย่างนี้ เราก็อยากแบบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตเขาก็เลยลองหัดดู <laughs> พอหัดแล้วมันก็ได้แล้วมันก็ติดนะคะตั้งแต่ตอนนั้น เป็นเงินจากการทำธุรกิจอย่างเดียวค่ะ คือพี่ๆน่าจะดูได้ในบริษัทคือได้จะมีสองบริษัทด้วยกันนะคะ คือสอดอ Style แล้วก็ไดนิกรุ๊ปสอดอ Style ก็คือจะมีตอนนี้ปีหกสี่เรายังไม่ได้ยื่นภาษีเนาะใช่ไหม
ยืดยืดแล้วแต่ว่ามัน
มันล่าช้า
ล่าช้า
อ่านะคะ แล้วก็ส่วนหกห้าหกหกอ่ะ คือสอดอ Style มันไม่ได้มีรายได้นะคะ แล้วก็เราก็เลยมาทำอ่าบริษัทไดนิกรุ๊ปสามารถเช็คดูสถานะทางบัญชี หรือว่าทางอ่าภาษีได้เลย ข้อหาเล่นการพนันค่ะ ในราชอาณาจักร
ข้อหาเดียว
ใช่ค่ะ ข้อหาเดียวเลย
แล้วที่จะไปพบ D DSI อันนี้มีกำหนดไหมครับว่าเมื่อไหร่
ยังยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะลองตอนนี้คือทนายแบบว่ายื่นเป็นหนังสือไปแล้วค่ะ ว่าจะเลื่อนไปกี่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทางดีไอนัดนัดตรงกับวันนี้พอดีสิบโมงเช้ากับทางสอทอนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องทำหนังสือเลื่อนค่ะค่ะ
ยังไม่ได้กำหนดใช่ไหมคะว่าเลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้า
ใช่ค่ะ ยังไม่ได้กำหนดค่ะ ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะต้องรอต้องรอท่านเรียกมาอีกทีหนึ่ง.